ต่อไปจะเป็นประกาศผลรางวัลของผู้ที่ร่วม กิจกรรมกับทาง BLX นะครับ ที่ร่วม LIKE เพจและ Share รูปภาพรูปนี้ออกไปนะครับ ดูกันเลยครับ มีผู้ เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด แปดสิบเก้า ท่านนะครับ บางคนอาจจะมีชื่อซ้ำนะ เพราะว่าเขากด Share หลายครั้งนะครับ Share ไปทุกที่ครับ เราก็ให้เขาครับ เราถือว่าเขาขยันมา เราจะมาแรนดอมนะครับ ทั้งหมด แปดสิบเก้า คนครับ นะครับ นะครับ เลขที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ผู้โชคดีนะครับ เลขที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ดูกันอีกครั้ง ใครคือเลขที่ ห้าสิบเก้า ครับ ชัดพงศ์ครับ ขอแสดงความยินดีกับ คุณชัดพงศ์นะครับ ที่ได้รับรางวัล เป็นหูฟัง BLX IT&Accessories รุ่น ยี่ห้อ โอมิ เอ็กซ์ เจ็ด ขอบคุณมากครับ